กระบะยักษ์ใหญ่แต่งหล่อจัดเต็มขนาดนี้ในราคาเพียง 600,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง สวัสดีครับ ผมอูนะครับ จาก MG ช.เอราวัณนะครับ กลุ่มผู้แทนจำหน่ายรถยนต์อันดับหนึ่งของภูมิภาคนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถ MG Extender นะครับ เกียร์ธรรมดา พร้อมกับชุดแต่งจัดเต็มเลยนะครับ คันนี้นะครับ วันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นมานำเสนอครับ 2 รุ่นนะครับ รุ่นแรกเป็นรุ่นรองท็อปเกียร์ธรรมดานะครับ ส่วนรุ่นที่ 2 เป็นเกียร์ออโต้รุ่นท็อปนะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถออกรถใช้เงินดาวน์เพียงนิดเดียวนะครับ หรือซื้อรถเงินสดในราคา 600,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับ ไปกันครับเรามาชมรถกันดีกว่านะครับ Extender คันนี้นะครับชุดแต่งเป็นสกู๊ปนะครับ จมูกตรงฝากระโปรงหน้านะครับ พร้อมตัวอักษร Morris Garage นะครับ ด้านข้างนะครับเป็นซุ้มล้อนะครับ พร้อมหมุดเหล็ก แล้วก็มีไฟทับทิมมาด้วยนะครับ สีแดงนะครับ ครับ ด้านบนปกติเนี่ยเราไม่มี roll bar มาให้นะครับเราก็เลยแถม roll bar เหล็กให้นะครับ ส่วนด้านท้ายเนี่ยเป็น roll bar เราแถม roll bar มาให้เลยเป็น roll bar สี two-tone นะครับ เพิ่มความสวยงามแล้วว่าความ ดุดันให้กับคันนี้ด้วยนะครับ ด้านท้ายนะครับเรา แถม ฝาครอบกันชนท้ายมาให้ด้วยนะครับ ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยครับ ในวันออกรถอู่แถมไปให้ทุกชิ้นเลยครับ คันนี้นะครับอู่จัดโปรโมชั่นนะครับ ออกรถเพียง 15,900 บาทนะครับ พร้อมชุดแต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ และของแถมอีก 35 รายการครับ สำหรับลูกค้าซื้อสดนะครับ อู่ทำราคาพิเศษให้ ออกรถเพียง 600,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ยังไม่หมดนะครับสำหรับอู่นะครับ มีโปรลับอีกหนึ่งโปรนะครับสำหรับเกียร์ออโต้นะครับคันนี้นะครับ ออกรถเพียง 9,900 บาทนะครับ พร้อมชุดแต่งแบบนี้เลย นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ อู่เล่นใหญ่จัดแต่งเต็มขนาดนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่ออู่เข้ามาได้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ลูกค้านะครับอยากให้ไปส่งรถที่ไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตกนะครับ เราไปส่งให้ได้ทุกที่เลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ อู่ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show